สื่อมวลชนทุกท่านนะคะ วันนี้ประชุมบอร์ด บี โอ ไอ ก็มี ผลการประชุมที่สำคัญสำคัญอยู่ สองสาม เรื่องนะคะ ขอพูดเรื่องนโยบายก่อนละกันนะคะ วันนี้มีพิจารณาเรื่องนโยบายไป สามสี่ เรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่อง เอ่อเพิ่มสิทธิประโยชน์สำหรับธุรกิจการผลิตแบตเตอรี่นะคะ ซึ่ง อุตสาหกรรม อี วี นี่ก็เป็น นโยบายสำคัญของรัฐบาลในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ บี โอ ไอ ก็ให้การส่งเสริมธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ บี อี วี มาเรียกว่าครบครบวงจรก็ว่าได้นะคะ ตั้งแต่ผลิตแบตเตอรี่นะคะ ไปจนถึงผลิตชิ้นส่วน อี วี ประกอบ อี วี นะคะ สถานีชาร์จ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับการส่งเสริมหมด แต่ยังไงก็ตามเราก็พยายามดูนะคะว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่เราควรจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อเอื้อให้เกิดการลงทุนในธุรกิจนี้มากขึ้นหรือเปล่านะคะ สำหรับธุรกิจ การผลิตแบตเตอรี่เนี่ย บี โอ ไอ ก็ให้ส่งเสริมตั้งแต่ บางรายก็อาจจะเริ่มตั้งแต่การผลิตเซลล์ อันนี้ก็จะได้สิทธิ์สูงสุดนะคะ ถัดมาก็ผลิตเป็นโมดูลนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็น Pack Assembly คือการประกอบขั้นสุดท้าย ที่ผ่านมาเนี่ยเราให้สิทธิประโยชน์สำหรับกลุ่มที่ผลิตเซลล์ กับผลิตโมดูลที่อาจจะต้องนำเข้าวัตถุดิบนะคะเข้ามา เพราะว่าประเทศเราก็ไม่มีวัตถุดิบพวกนิกเกิลพวกอะไรพวกนี้ที่เป็นวัตถุดิบสำหรับการผลิตแบตเตอรี่เซลล์ใช่ไหมคะ ของเดิมที่เราให้อยู่เนี่ยเราให้สิทธิ์ในการยกลดหย่อนอากร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นเวลาสองปี สำหรับคนที่ผลิตแบตเตอรี่เซลล์กับแบตเตอรี่โมดูลนะคะ ทีนี้ สำหรับการขายในประเทศนะถ้าเขาส่งออกเขาได้ยกเว้นอยู่แล้ว ต่อมาเนี่ยก็มีการประชุมคณะอนุกรรมการ อี วี คณะกรรมการยานยนต์แห่งชาตินะคะก็ มีข้อเสนอว่า บี โอ ไอ น่าจะปรับ จากการลดหย่อนสองปีเป็นห้าปี นะคะเพื่อส่งเสริมให้ไทยเป็นฐานการผลิตแบตเตอรี่มาวันนี้ก็เลยเอาเรื่องนี้เข้ามาเสนอคณะกรรมการนะคะว่าขอปรับสิทธิประโยชน์หน่อยนึงจากเรื่องการลดหย่อนอากรขาเข้าสำหรับ การผลิตแบตเตอรี่เซลล์กับแบตเตอรี่แบตเตอรี่โมดูลเนี่ยจากสองปีให้เป็นห้าปีนะคะถ้าในกรณีที่ output จากโครงการเนี่ยขายในประเทศนะคะ นอกจากนี้ก็ โครงการที่อาจจะได้รับอนุมัติไปแล้วนะคะโครงการที่ผลิตแบตเตอรี่เนี่ย ที่ของเก่าที่ได้รับอนุมัติไปแล้วหรือว่าของที่ยื่นขออยู่แต่ยังไม่ได้รับอนุมัติเนี่ยก็สามารถได้รับสิทธิ์ ที่ปรับปรุงใหม่นี้ด้วยนะคะฉะนั้นก็คือทุกรายจะมีโอกาสได้หมดนะคะเพื่อความเท่าเทียม อีกเรื่องหนึ่งที่มีการแก้ไขนะคะก็คือที่มีการปรับปรุงนโยบายคือเรื่องนิคมอัจฉริยะ พวกเราอาจจะพอจำกันได้นะว่า บี โอ ไอ เนี่ยเปิดให้ส่งเสริม ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะมีเมืองอัจฉริยะคือ Smart City แล้วก็นิคมอัจฉริยะนะคะ ทีนี้ คราวนี้เรามาปรับปรุงหลักเกณฑ์สำหรับ นิคมอัจฉริยะนิคมหรือเขตอุตสาหกรรมอัจฉริยะนะคะ ก็คือว่าเรามองเห็นว่าเออหลักเกณฑ์ที่ใช้อยู่ของเดิมในปัจจุบันเนี่ยมันไปอิงเรื่องเมืองอัจฉริยะซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าลักษณะพื้นที่มันต่างกันอันนึงมันเป็นเมืองอีกอันนึงมันเป็นเขตอุตสาหกรรมนะคะ ก็เลยวันนี้มีที่ขออนุญาตขออนุมัติจากบอร์ดเนี่ยมีอยู่ สองสาม ประเด็นประเด็นแรกเลยคือขอแก้ไขหลักเกณฑ์ ของเอ่อการส่งเสริมนิคมหรือเขตอุตสาหกรรมอัจฉริยะนะคะ มีแก้เรื่องอะไรบ้างหลักๆแก้ไขในเรื่องว่าเอ๊ะ Smart System ที่จะต้องมีอ่ะ ของเดิมมาบอกว่าต้องมีมันครบหมดเลยเจ็ดประเภทเจ็ด Smart ของใหม่บอกว่าควรจะมีแค่ห้าก็พอแล้วก็เลือกเอานะคะมีสี่ด้านที่เป็นภาคบังคับ ส่วน อีกหนึ่งด้านให้เลือกเอาจากสามด้านที่เหลือนะคะ สี่ด้านภาคบังคับนี่ก็คืออย่างเช่น Smart Facility Smart ไอ ที Smart Energy Smart Economy นะอันนี้เป็นภาคบังคับทุกโครงการต้องทำนะคะ แล้วก็ยังต้องเหลือต้องทำอีกหนึ่งด้านให้เลือกเอาจากสามด้านก็คือ Smart Good Good Corporate Governance Smart Living แล้วก็ Smart Workforce นะคะอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ที่ปรับใหม่จากของเดิมที่บอกว่าต้องได้ให้หมดเลย Smart ทั้งเจ็ดด้านก็ดูจะยากไปแล้วแถมเป็นด้านที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับนิคมสักเท่าไหร่ ค่ะ นอกจากนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ปรับปรุงแก้ไขก็คือว่าขนาด นิคมอุตสาหกรรมเนี่ยถ้ามาขอ บี โอ ไอ ปกติต้องมีที่ตั้งแต่ห้าร้อยไร่เป็นต้นไปนะคะ ทีนี้เราก็มองว่าเอ๊ะถ้าเป็น smart เอ่อเอ่อนิคม smart เนี่ย ห้าร้อยไร่ก็อาจจะทำยากนะเออก็ขอปรับลดขนาดเหลือสองร้อยห้าสิบไร่นะคะขั้นต่ำนะคะสองร้อยห้าสิบไร่แต่ยังต้องมี facility อะไรรองรับเหมือนเดิมนะคะแต่ลดขนาดลงเหลือสองร้อยห้าสิบไร่ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า เอ่อพื้นที่ที่ตั้ง ปกติแล้วเนี่ยนิคมทั่วไปนะคะถ้าจะมาขอ บี โอ ไอ ห้ามตั้งอยู่ในสมุทรปราการและกรุงเทพ อ่า หลักเกณฑ์ใหม่นะคะถ้าหากเป็นนิคม smart นิคมอัจฉริยะ ให้ตั้งอยู่ได้ทุกจังหวัด อันนี้เพราะเราเห็นว่ากิจการใหม่ๆซึ่งก็ไม่ได้ต้องเป็นกิจการที่กิจการใหม่ๆที่ใช้เทคโนโลยีก็อาจจะเป็นกิจการที่เรียกว่า ไม่ polluting ไม่ได้มีประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ น่าจะตั้งอยู่ในกรุงเทพและสมุทรปราการได้ค่ะก็เลยตัดเงื่อนไขข้อจำกัดตรงนี้ออกไปนะคะ สุดท้ายก็คือเรื่องคณะที่จะมาเป็นคนกลั่นกรอง อ่า ถ้าเป็นเมืองอัจฉริยะเนี่ยเรากำหนดไว้ว่าก่อนที่บริษัทจะมายื่นขอส่งเสริมนะคะ ต้องไปให้คณะกรรมการที่เดป้าเป็นคนอนุมัติก่อนก็มีคณะกรรมการเมืองอัจฉริยะนะคะ แต่ถ้าสมมุติเขาจะมาขอ เอ่อนิคม smart อันนั้นเนี่ยไม่ต้องไปคณะนั้นนะคะ ให้มาเป็นคณะเราจะมีคณะที่ร่วมกันระหว่าง บี โอ ไอ กับกนอ เพราะว่าน่าจะเป็นองค์คณะที่ที่พิจารณาเรื่องนี้ได้ได้ตรงกว่านะคะอันนี้ก็เป็น หลักเกณฑ์สำคัญที่เรา ได้ปรับปรุงส่วนสิทธิประโยชน์เนี่ยเหมือนเหมือนเดิมนะคะก็คือให้สิทธิยกเว้นภาษีเงินได้แปดปีแล้วก็ถ้าอยู่ใน อี อี ซี ได้ลดหย่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกห้าปี อันนี้เป็นสำหรับเกณฑ์ในการที่คนเขาจะจัดตั้งนิคม smart อันใหม่นะคะ เสร็จแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่ขอคณะกรรมการในวันนี้ ก็คือว่าเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนิคมที่เขาตั้งอยู่แล้วเขาอยากจะ smart บ้างเนี่ย บี โอ ไอ จะให้อะไรไหม นะคะ เราก็เลยเอาเรื่องนี้เข้ามาเสนอด้วยนะคะ เอ่อมีได้สองกรณีนะคะกรณีแรก นิคมที่ตั้งอยู่เดิมนะคะที่ได้บัตรส่งเสริมไป แต่สิทธิภาษีเงินได้ยังไม่หมดนะคะ เอ่อ สิทธิภาษีเงินได้ยังไม่หมดแต่เกิดอยากจะ smart บ้างทำยังไงนะคะอยากจะอัปเกรดตัวเองเป็น smart ก็ทำได้นะคะทำได้ ก็มาขอเอ่อสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมได้หลักเกณฑ์ก็เหมือนกับคนที่ตั้งใหม่เลยนะคะก็คือต้องได้ทั้งหมดห้าด้านเหมือนกัน ต้องได้รับการรับรองจากคณะกรรมการต้องได้อะไรโน่นนี่นั่นเหมือนกันนะคะสิทธิ์ที่จะได้ไปก็คือได้แถมเพิ่ม ลดหย่อนภาษีเงินเอ่อโทษค่ะยกเว้นภาษีเงินได้ไปอีกห้าเอ่อสามปี รวมของเก่าเขาได้อยู่แล้วห้าปีก็รวมเป็นแปดปีนะคะแล้วถ้าอยู่ใน อี อี ซี ก็ได้ลดหย่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอีกห้าปีอ่ะอันนี้เป็นกลุ่มที่ภาษีเงินได้ยังไม่หมดนะคะสิทธิภาษีเงินได้ยังไม่หมด แต่ถ้าคนที่สิทธิภาษีเงินได้หมดไปแล้วสมมติเป็นนิคมเก่าที่ใช้สิทธิ์ไปจนหมดละไม่เหลือสิทธิ์อะไรแล้วเนี่ยเกิดอยากจะอัปเกรดตัวเองขึ้นมาเป็นนิคม smart บ้าง ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันเราก็มีมาตรการให้เหมือนกันนะคะก็คือว่า ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยถ้ามาอัปเกรดกับเราได้เนี่ยนะคะเราก็จะให้สิทธิ์ ยกเว้นภาษีเงินได้เป็นเวลาสามปีนะคะบางเคสก็ให้สามปีแคปวงเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางเคสก็ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับว่าเขาทำ smart ได้กี่ด้านนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่อง นิคมอุตสาหกรรมนะคะแล้วอีกอีกเอ่ออีกเรื่องนึง ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็คือว่าเปิดประเภทใหม่ มีประเภทกิจการใหม่ ก็คือประเภทกิจการระบบ smart สำหรับนิคมหรือเขตอุตสาหกรรม ของเดิมเนี่ยเรามีแค่ระบบ smart สำหรับเมืองอัจฉริยะแต่ไม่มีระบบ smart สำหรับนิคมหรือเขตอุตสาหกรรมก็เลยกำหนดประเภทกิจการขึ้นมาใหม่ แบบคล้ายๆกันแต่ให้มันตรงนะคะเอ่อ ก็คือตรงสำหรับเรื่องนิคมโดยเฉพาะเลยสิทธิประโยชน์ที่ให้นะคะก็ ก็คือเอ่อยกเว้นภาษีเงินได้แปดปีแล้วถ้าอยู่ใน อี อี ซี ลดหย่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าปีนะคะ แต่คนที่จะมาขอถามว่าโครงการแบบนี้ เขาก็ต้องถือว่าเป็นระบบ smart ที่ได้รับการรับรองเหมือนกันนะคะเป็นระบบที่อยู่ในนิคมหรือเขตอุตสาหกรรมที่ได้รับการรับรองจากคณะกรรมการมา อันนี้ก็เป็นเรื่องสิทธิประโยชน์สำหรับพวก smart นิคม smart นะคะก็หวังว่า มาตรการเหล่านี้ออกมาเนี่ยก็จะช่วย ให้ประเทศไทยนะคะและให้นักลงทุนเนี่ยมีแรงจูงใจในการที่จะอัปเกรดพวกบรรดานิคมหรือเขตอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องนโยบายนะคะก็คือในเรื่องของการ อำนวยความสะดวกอันนี้คือจะให้ต่างชาติถือครองที่ดิน ซึ่งจริงการถือครองที่ดินสำหรับบริษัทที่ได้ บี โอ ไอ ไม่ใช่ของใหม่ มันเป็นสิทธิประโยชน์ตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด ที่เราให้อยู่แล้วนะคะให้มา ห้าสิบ กว่าปีแล้วเนี่ย มาวันนี้เนี่ยที่เสนอบอร์ดเนี่ยก็คือว่า ในกรณีที่เขาต้องการถือครองที่ดินสำหรับเป็นที่ตั้งสำนักงานนะคะหรือว่าเป็นที่พักอาศัยของ ผู้บริหารหรือว่าคนงาน แล้วที่ตั้งนั้นน่ะ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เดียวกับโรงงาน ก็จะอนุญาตให้ถือครองได้นะคะแต่กำหนดเงื่อนไขนะคะกำหนดเงื่อนไขก็คือว่าหนึ่งคนที่จะขอจะต้องมีทุนจดทะเบียนชำระแล้วอย่างน้อยห้าสิบล้านบาท อ่า ที่ต้องกำหนดอย่างนี้เพราะว่ากันไม่ให้โครงการที่ลงทุนเล็กน้อยนะคะ จะขอใช้สิทธิ์ถือครองที่ดินซึ่งอาจจะไม่น่าจะเหมาะสมนะคะ เรื่องที่สองก็คือกำหนดขนาด ขนาดของพื้นที่ดินที่จะอนุมัติได้นะคะก็คือเอ่อถ้าสำหรับตั้งสำนักงานก็ไม่เกินห้าไร่สำหรับเอ่อ เป็นที่ดินสำหรับที่พักอาศัยผู้บริหารหรือผู้ชำนาญการก็ไม่เกินสิบไร่ แล้วก็ที่พักอาศัยที่ตั้งสำหรับที่พักอาศัยสำหรับคนงานก็ไม่เกินยี่สิบไร่นะคะ อันนี้ก็เชื่อว่าการ กำหนดหลักเกณฑ์แล้วก็การออก มาตรการอำนวยความสะดวกอันนี้ออกมาเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์แก่นักลงทุนซึ่งต้องเรียนว่าไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ ในอดีตก็ก็มีมาตรการนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า ไม่ได้ขยายมาสักพักหนึ่งก็คิดว่าถึงเวลานะคะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานี่ก็มีประเด็นนะคะอย่างเช่นว่าเราเกิดประเด็นเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ย บริษัทอยากจะมีที่พักที่เป็นของตนเองเพื่อจะได้สามารถ เอ่อเรียกว่าทำบับเบิ้ล ระหว่างโรงงานกับที่พักได้ ถ้าคนงานไปพักตามกระจายตามบ้านเช่าตามหอพักอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมันยากมากที่จะทำ bubble พอทำ bubble ไม่ได้เนี่ย เอ่อ การผลิตมันก็อาจจะต้องหยุดชะงักไป ช่วงเวลาหนึ่งนะคะแม้ว่าโควิด สิบเก้า กำลังจากไปเนี่ยแต่ว่าหลายนักลงทุนหลายรายก็มีข้อกังวลว่าในอนาคตก็อาจจะเกิดเหตุคล้ายๆแบบนี้อีกนะคะเพราะว่ามันก็โรคอุบัติใหม่เนี่ยมันมันจะเกิดถี่ขึ้น ฉะนั้นเขาก็อยากจะเตรียมพร้อมถ้าเราสามารถอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้ได้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับนักลงทุนนะคะเรื่องที่สองการที่ถ้าคนถ้าบริษัทเขาสร้างที่พักให้ คนงานก็เป็นเรื่องที่ดีก็เหมือนกับเป็นการให้สวัสดิการกับพนักงานด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นนโยบายที่ ที่เอ่อเรา ที่บอร์ดได้ได้อนุมัติในวันนี้นอกจากนี้ก็มีในเรื่องของโครงการนะคะที่อนุมัติไปวันนี้ก็มีโครงการใหญ่ๆที่น่าสนใจอยู่เอ่อเหมือนกันนะคะ ก็มีโครงการขนาดใหญ่นะคะวันนี้อนุมัติไปทั้งหมดเนี่ยมูลค่า สองแสน ล้านโดยประมาณนะคะ ก็มีโครงการผลิต บี อี วี ของบริษัท Horizon Plus ซึ่งทุกท่านคงทราบดีว่าก็คือบริษัทร่วมทุนระหว่าง เอ่อ Foxconn กับปตท.นะคะ อันนี้ก็มูลค่าโครงการก็ประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้านนะคะ แล้วก็ยังมีโครงการผลิตเส้นใยแล้วก็ผลิตผ้าที่มีคุณสมบัติพิเศษของบริษัท Kingboard Holdings มูลค่าอีกประมาณ แปดพัน กว่าล้านนะคะอันนี้ถามว่าเอ๊ะเส้นใยนี้เป็นสิ่งทอไหมไม่ใช่สิ่งทอนะคะ มันเป็นเส้นใยเส้นใยสำหรับเอาไปทำเอ่อเขาเรียกอะไรอะ prepreg ที่จะเอาไปทำแผ่น พี ซี บี คือบริษัทนี้เขาเข้ามาโครงการลงทุนเขาอะเป็นการลงทุนทำแผ่น พี ซี บี แบบครบวงจรทำตั้งแต่ต้นน้ำจนได้ออกมาเป็นแผ่นนะคะ เอ่ออย่างที่เราทราบดีตอนนี้ความต้องการอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์มันเพิ่มขึ้นมากความต้องการ พี ซี บี ก็ย่อมเอ่อเพิ่มตามไปด้วยนะคะนอกจากนี้ก็มีโครงการผลิตไฟฟ้าแบบ Cogeneration ของ ไอ อาร์ พี ซี Clean Power อีก สองพัน เกือบ สามพัน ล้านแล้วก็สุดท้ายก็คือโครงการรถไฟความเร็วสูงสามสนามบินนะคะของบริษัทเอเชียเอราวัณ อีกแสนกว่าล้านอันนี้ก็เป็นโครงการใหญ่ที่เราได้ที่คณะกรรมการได้อนุมัติไปในวันนี้นะคะค่ะก็วันนี้สาระสำคัญวันนี้ก็ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับการประชุมบอร์ดในวันนี้ค่ะ มีท่านใดมีคำถามไหมคะ
ตัว อี วี นี่เรา ตัวเฉพาะสองอัน สิบหกโครงการกับสามโครงการหลักก็คือเฉพาะแบตเตอรี่
อะไรนะคะ
ตัวตัวที่ สิบหกโครงการกับอีกสามโครงการย่อยคือเฉพาะแบตเตอรี่
อ๋อ
ถ้าเป็นภาพใหญ่ อี วี ทั้งหมดเลยตอนนี้เรา มีเม็ดเงินของส่งเสริมลงทุนเท่าไหร่
ถ้าเป็นหมายถึงว่ารวมทุกอย่างที่อยู่ใน อี วี Cluster ใช่ไหม
ตั้งแต่เรามีนโยบาย
โอ้เยอะมาก เดี๋ยวนะคะ เอ่อเอาเรื่อง เอ็กซ์ อี วี แล้วกันนะ เอ็กซ์ อี วี เนี่ยทั้งเอ่อถ้าเป็น บี อี วี นะคะทั้งหมดนะคะ เอ่อหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งแสนหนึ่งหนึ่งแสนหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบคัน เอ่อทั้งหมดสิบสามโครงการ เงินลงทุนประมาณ แปดพันเก้าร้อย ล้าน อ่า อันนี้คือยังไม่รวม Horizon นะ ถ้ารวม Horizon อีก สามพัน สามหมื่นหก มันก็ เอ่อ สามหมื่นหก สี่ สี่หมื่นกว่าล้าน สี่หมื่นกว่าล้านเนาะ Horizon เอ่อ capacity ค่อนข้างจะเยอะ ถ้าจำไม่ผิด แสนห้า ก็ได้ประมาณ สองแสน กว่าค่ะ อันนี้ อันนี้เฉพาะ เอ่อ เฉพาะการประกอบรถ บี อี วี นะ ไม่รวม พี เอช อี วี เอช อี วี อะไรต่ออะไรค่ะ พอมาถึงแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ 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 อันเนี้ย สิบหก โครงการจาก สิบ บริษัทนี้ อันนี้เฉพาะแบตเตอรี่ เฉพาะแบตเตอรี่ สี่พันแปดร้อย ล้านค่ะ อ่า มันจะแยกเป็นสองส่วนนะ แบตเตอรี่ ที่บอกว่า สิบหก โครงการเนี่ย สี่พันแปดร้อยยี่สิบ ล้านเนี่ย มันเป็นแบตเตอรี่สำหรับรถยนต์ แต่เสร็จแล้วมีอีก สาม โครงการ ก็เป็น High Energy Density Battery อีก หกพันเจ็ดร้อย ล้าน อันนี้คืออย่างเช่นใช้ในพวกกิจการไฟฟ้าค่ะ กักเก็บพลังงาน อันนี้ อันนี้จะเป็นอีก อีก อีก อีกกลุ่มหนึ่ง นอกจากนี้ก็จะมีพวกบรรดา อี วี parts อะไรตัว แล้วก็ยังมีพวก เอ่อ charging station charging station ในนี้ไม่มีตัวเลขนะ
สไลด์สุดท้ายอ๋อที่รวมออกจาก จะแยกไฟล์กัน
มาแล้วมาแล้ว Charging Station นะคะ ตัวเลขถึงวันที่หกมิยอหกห้านะคะ เอ่อ มีที่เรา ให้ส่งเสริมไปแล้วนะคะ ทั้งหมดสี่ราย รวมหัวจ่ายทั้งหมด หกพันห้าร้อยสามสิบหก หัวจ่าย เป็นแบบ Quick Charge สามพันแปดสิบหก หัวจ่ายนะคะ แล้ว Normal Charge อีก สามพัน สี่ร้อยห้าสิบ หัวจ่าย ทำไมมันไม่เข้ากัน เงินลงทุนนะคะ เงินลงทุนทั้งหมดก็ประมาณ เอ่อ สองพันสามร้อย ล้าน จากทั้งหมดสี่รายนี้นะคะ สี่รายนี้ก็มีทั้งบริษัทไทยบริษัทต่างประเทศแล้วแต่ค่ะ ค่ะ มี มีคำถามอย่างอื่นอีกไหมคะ มีไหม วันนี้ไม่มีใครถาม เชิญค่ะ
Is it possible to explain more detail, further details about the cooperation between Foxconn with P T T in English? Because I'm not quite sure about the Thai language. And another is about the land use, the, what can I say, the land holding for the foreign companies.
The land, land ownership. I think the, um, the, the cooperation between, um, Foxconn and, uh, P T T, uh, perhaps <laughs> the, um, the, the B Y might not be in the best position to explain, but it's a J, it's a joint venture, uh, to form a company which in Thailand it is called Horizon Plus. Um, the structure of um, ใช่ใช่พี่จะดูใน อืมเจอละ โอเค um the the P T T side hold um sixty percent and Foxconn hold uh, forty percent, the remaining forty percent. That's it. Um, um, On land ownership, um, the approval today concerns uh, the granting of permission for foreign, uh, foreign-owned companies promoted by B O I to own land uh, for the purpose of uh, for residential purposes and also for building um, offices. Normally, uh, if companies would like to own land to build factory, that is no problem. We already uh, grant uh, uh, the right to own land. But in some cases, um, companies may choose to set up their office or the residential uh, uh, facilities outside uh, the premises of their, uh, uh, their factories. Um, like, for example, some companies that are located inside industrial estates, they may not wish to build a dormitory inside industrial estate because the price of land inside industrial estate is quite is much higher than outside. So they may choose to uh, build a dormitory for, for workers outside. This time around, we asked for approval from the board to uh, come up with a measure to allow companies to own land in such cases, so that it is more uh, convenient for company. Particularly, we found out that during the, uh, the outbreak, the COVID nineteen outbreak, some companies would like to have uh, some kind of a bubble operations. Um, but if they don't have their own, their own uh, facili- um, uh, accommodation facilities, might be a bit difficult because uh, workers could be living in, in, uh, in, in um, you know, they spread out in, in various locations, and it is rather difficult to control uh, or to have uh, bubble operations. Uh, companies certainly would like to make sure that they can guarantee a certain level of uh, production continuity. If not a hundred percent, let's say if they could own land to build dormitories for their workers or for their expats, and then they can have bubble, uh, bubble and seal operation so that they can guarantee that a certain level, a certain percentage of their, their production, uh, would, would be continued. And, uh, the size of land, oh, the, the conditions. Um, we would grant this kind of permission to only two companies that have registered, paid up registered capital of at least fifty million baht, fifty, five zero. And the size of land that is permissible, the maximum size for office, we grant, uh, we, uh, the, the ceiling is five rai. For, uh, um, uh, residences for expats, it's ten rai, and twenty rai for, for residences, uh, for workers. Okay.
โอเค อ่ะ ไม่มีคำถามแล้วนะคะ ค่ะ งั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ